<laughs> ที่เดิมเลยนะครับบริษัทประมูลงาน A กับงาน B เอางานราคาต่ำก่อนเพื่อความมั่นใจกดด้านล่างขวาเช่นเคยไป กด
อ่ะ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 
มาโอเคอ่ะคุณผู้ชมครับขออนุญาตพูดอย่างว่องไวและรวดเร็วนะครับจากคราวก่อนที่เราเล่นเป็นแบบ prologue นะครับแบบฟรีนะครับหลังจากเราลองเล่นแล้วเราก็ค้นพบว่าตัวเกมทำมาดีมากเราก็เลยซื้อซะเลยเอาไปลุยพวกเราอุ้ยเดี๋ยวปรับเมาส์
ยังใช้อะดรีนาลีนไม่เป็นเลย
อย่าเพิ่งเสียบกันอีกทีหนึ่งหยุด เอ่อเอาเอาตัวปลดล็อกไปหนึ่งแล้วก็เอาวอลไปหนึ่งแล้วก็เอาอะดรีนาลีนไปเขาไม่เอาตัวทุบไปแล้วกันตัวเองเอาไปตัวเองมันสายบู๊ดุดันอยู่แล้วไอตัวปลดล็อกตัวเองไม่ต้องใช้ไม่ต้องเอาไป โอเคไป ก็พร้อมแล้วล่ะกดอะไรนะคราวก่อนกด enter ไงอ่ะ มาแล้วล่ะรอบนี้เอ้ย ไม่เหมือนเดิม
อ้าว
เอาล่ะครับคุณผู้ชมตอนแรกผมตั้งใจว่า
เออ
มาปุ๊บเราจะดำเนินการอย่างรวดเร็ว
อุ๊ย ห้องไม่เหมือนเดิมแต่เสียงเคาะเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเด๊ะๆเลย Surround Sound นะครับเรากะจะมาด้วยความเชี่ยวชาญชำนาญการนะครับแต่ว่าพอห้องมันไม่เหมือนเดิมเออคุณ คุณมานี่ เมื่อคืนเนี่ยง่วงใช่ไหมกินกาแฟสักหน่อยไหม ได้ปะได้ปะขอลองขอลองได้ปะ
กลิ่นกาแฟลอยมาเลยอ่ะ
เอ้า เดี๋ยว
แก้วอ่ะแก้ว
มันไม่มีแก้ว
อย่าถืออย่าถือวอดิ
เอ้ยเขามีเขามีเขามี
อย่าถือวอ
อ๋อเขาเขามีแก้วเขามีแก้วเขามีแก้ว นี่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 นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเอ่อเอาวอ
เอาเอามาจากไหนแก้วอ่ะ
นี่นี่นี่เก็บเก็บมาจากตะ
ไม่ใช่
เก็บมาจากตะกี้ <laughs> อ่ะคุณครับ เห็นห้องนี้ไหมครับน่าจะเหมือนเดิมเลยฮะหลักสูตรเดิมเลยเดี๋ยวผมเองผมจะเป็นคนนั้นเอง
ไอ้ยา
หยิบไป
ไหน
หยิบไป
เออเออเออทำไมมันหยิบไม่ได้อะ
เอ้า
ถอยมาอีกอะ
สุดแล้วนะ
ไม่ได้อะมันไม่ขึ้นอะไรให้กดอะ
ได้ไหม เฮ้ย ไม่เหรออ่ะถ้างั้นถ้าถ้าทำแบบนี้ เก็บดิ
โอเค
อ่าเขาแก้ไขแล้ว อ่ะ ได้ยินไหมได้ยินไหม
ทำไม
วสองวสาม
ทำไมห้องไม่เหมือนเดิม ว้า
อะไรเอ้ย
ใจ
มันเริ่มขึ้นแล้ว ได้ยินหรือเปล่า
ไอ้ยอย่าเพิ่งคอดิ
อ๋อใจหายแวบ ไปสับคัทเอาท์
ปิดประตูก่อนยุงเข้า
โอ้ยเกือบโดนเลเซอร์ ชำนาญการมากเฮ้ยแต่เดี๋ยว
ทำไมห้องมันแคบลง
ใช่แต่เดี๋ยวเสียงการพูดคุยเสียงดังของเรามันมีผลนะ วางแล้วไปไปต่อ
ตกใจ เครื่องเสียง
ห้องมันเปลี่ยนไปหมดเลยคุณ คุณอย่าลืมนะว่าเราต้องมาเก็บของด้วยเอ้ยได้แล้ว ใช่ปะไม่ใช่ว่ะ เราต้องหาจดหมายที่รั่วไหลสามอันแล้วก็กระดาษหนังปิดผนึกหนึ่งอัน แล้วก็อะไรอะตามหาและโยนทิ้งถังขยะ ไม่รู้
ดูเหมือน
อุ้ยตกอุ้ยกดผิด
เออ
กดผิด
ดูเหมือนตรงนั้นจะเป็นทางไปต่อ เรา
ใช่
เรามาทางนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเก็บของ
เราต้องหา เฮ้ยแต่แต่รอบนี้ตัวเองต้องมาจดจำแมปนะ ว่า ว่าไปประสบพบเจออะไรตรงไหนบ้างอะ
อ้าว ทางเรามาไม่มีเหรอ ไม่มีแมปให้ดูแล้วเหรอ
ไม่
เออ ไม่มีว่ะ
เอาเหรอ
ตายแล้ว
เออ
ปิดประตูยุงเข้า
นี่ไม่มีเพชรพลอยมณีพันธุ์อะไรแฝงอยู่ อ่ะ เอออะไรอะ
ทุบหัวเองอะ
โอ้โอ้ย
อุ้ย เอา
เขาโดนเหรอ
ก็เองไงเองไป
ตรงไหน
เองโดนเลเซอร์น่ะ ตรงนั้นแหละ
ตรงไหน
ตรงที่เดินมานั่นแหละ นี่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 
เอา
นี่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 
เวรกรรมเดี๋ยวไปสับคัทเอาท์ก่อน ได้ยินเสียงอะไรปะ
อุ้ย
เขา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 
เสียงเกมแบบหัวใจจะวาย
เดี๋ยวนะเฮ้ยเราหาอุ้ยตัวเองตัวเองนี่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 
เออ
นี่ ทุบทุบ เอาหยิบได้เลยแตกแล้ว อ่ะโอเคไปไปไป
ทำไมเขาไม่เห็นน่ะ
ไม่รู้แต่เขาว่าตาดีมาก ไปไปกันเถอะ
เขา
เดี๋ยวเขายกเดี๋ยวเขายกตัวเองเข้าไป
เขาทิ้ง
เขายกแล้วทำไมทิ้งเป็นชั้นแบบนั้นนะ <laughs> เฮ้ย
<laughs> ทำไม
สถาปัตยกรรมว่ะ อย่าเสียงดังเฮ้ยจะเฮ้ยจะอย่าเสียงดัง สถาปัตยกรรมว่ะ มาเข้าไป
เอาใหม่ได้ปะ
เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป คนละบอกจะวาง
พ้นแล้ว
อ๋อกดสวิตช์ อ๋อ อ๋อ แต่เราเข้าไปไม่น่าได้อะไรป้าตรงนั้นอะ
ห้องควบคุมอยู่นี่อ่ะ
ใช่กับเพื่อนร่วมทีมอันนี้ไง เอา กดรหัส กดเลย
กด
กำลังสแกน ล่างขวาซ้ายขวา
เอ่อ ล่างขวาซ้ายขวา
เปิดแล้ว นี่อะไรจดหมายได้จดหมายมาหนึ่งเออนี่เป็นไงเป็นไงชำนาญการย่านนี้ไม่มีใครทำแทนเราได้หรอกไปมีอะไรในนี้อะไรไหไหหยิบไม่ได้เขาเต็มกระเป๋าเขาเต็มอ๋อเพราะว่าเขามีสิ่งนี้ตัวเองเขากำลังจะก่อประติมากรรมตัวเองดูตรงนี้เฮ้ยฮึบ
<laughs>
ฮึบฮึบอันแน่
อุ๊ย
มันมีแต่พวกเราเท่านั้นแหละที่ทำได้น่ะเสียงดังไปหรือเปล่า
เมื่อกี้มันหันออกข้างอ่ะแล้วมันก็หันกลับที่เดิมเว้ย
เสียงดังไปหรือเปล่าไปกันเถอะเห็นแล้วใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้มีกล้องวงจรเขาเขาเขาเองแหละ
เขาเสียงดังเหรอ
<laughs> ไปไปอันนี้อะไร
ไปไปไปนำนำนำ
ห้องนิรภัยเปิดไม่ได้เราต้องไปทางอื่นก่อนไปเอ่อเลเซอร์มันยังทำงานอยู่เพราะฉะนั้นหอบคานนี่อันนี้อันนี้นี่ฮะนี่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเข้าไป
ตะกี้คือห้องควบคุมกับห้องนิรภัยใช่ปะ
เข้า เข้าเข้าไปมันหนัก
ตะกี้อ่ะ
ใช่มันห้องควบคุมกับห้องคุณอาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันจะหมดแรงแล้วมันแพ้เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
อันนี้คือห้องที่เองไปตายรอบที่แล้วถูกไหม
ใช่แล้วล่ะรีบมาด่วนเลย
ห้องนิรภัยเนี่ย
เออแขนสั่นหมดแล้วเนี่ยมา
เดี๋ยวเปิดวอลทำไม
มันไกลเกินกว่าจะได้ยินกันหรือเปล่า
ก็คือก็คือเดี๋ยวเราต้องไปห้องนั้นกันตอนท้ายเกมถูกปะ
ถูกถูกต้องห้องนิรภัย
เองพูดเป็นชื่อห้องไม่ใช่พูดว่าห้องห้องแรกห้องสอง
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
พูดเป็นชื่อห้องจะได้เข้าใจตรงกันเข้าใจปะ
โอเค โอโอเคโอเคห้องแรกเอ้ยไอเข้าไปเฮ้อเฮ้อเฮ้ยหมดแรงเฮ้ออะไรขาวๆโอ้แมวในบ้านอุ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมครับมันไม่เหมือนกับสถานที่แรกที่เราเคยทำนะครับแล้วก็บริเวณนี้มี First Aid ตัวเอง
อืม
อย่าบอกนะว่ารอบนี้เราไม่ใช่ว่า นอนลงไปแล้วจะฟื้นได้ง่ายๆอ่ะมันมี First Aid แล้วมันปั๊มได้ทีเดียว
ทำไม ทำไมมีเสียงซ่า
ไม่รู้แต่มันปั๊มได้ทีเดียวเอาล่ะซ้ายหรือขวาดี
อ๋อเองถือวออยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่วอลนี่สแกนไปเราไปกันต่อเราไปกันต่อ
อ๋อ หยิบนะ
อ่าอ่าอ่าอันนี้คือ
มีมีถังดับเพลิงด้วยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะมันไม่น่าใช้ได้ป่ะหรือใช้ได้
ใช้ใส่ผีได้ปะ
เดี๋ยวลองดูว่ามันใช้ได้ไหม
มีเสียงโทรศัพท์
อุ้ยใช้ได้ใช้ได้มันใช้ได้ตัวเอง
อย่านะ
ใช้ได้จริงไม่เป็นไรมามามา
อย่า
เออรู้แล้วมันเดี๋ยวนะขอดูริมริมก่อน
มีคนโทรมา
ไม่อย่าไปรับสินี่ไม่ใช่บ้านเรา อันนี้อันนี้คือห้องที่เราจะต้องเข้าไปแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ไปไปทางนู้นกัน ตัวเองตัวเองจำได้ปะว่าคราวก่อน มันจะต้องเปิดไหมเราเห็นก่อนว่าตัวอะไร
ตรงไหนอะเพราะว่าแมปมันไม่เหมือนเดิม
เราตรงหรือเราซ้ายดิ
โหแล้วแมปในหัวตอนนี้เหมือนมันยากขึ้นปะ
ใช่อุ๊ยอะไรอะ เนี่ยอ๋อรูปปั้น
ก็คือแยกนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะไปเจอ
เดี๋ยวนะ ตัวเอง
ห้องเลเซอร์
ตัวเอง
ฮะ
โดยปกติแล้วอะคราวก่อนอะ
อะไร
เราเจอห้องเนี้ยแล้วเราก็เลยเจอถูกเปล่า
ใช่
แสดงว่าตรงนี้แหละตัวเองเขาจะเป็นคนนั้นเองที่รับชะตากรรมนั้นและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ รูปปั้นเดิน ใช่เปล่า
เชี่ยขนลุกอ่ะ ขนเขาลุกไปหมดแล้ว
เจอกันนะ เจอกันนะ
เดี๋ยว
<chuckles>
เดี๋ยว
ไกลไม่ไปไกลกู <chuckles> ตัวเองมัน
เดี๋ยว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 
อุ๊ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมา ขนลุก
หมอบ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 อย่ายืนนะ
กรี๊ด
นึกว่าเข้ามาแล้วนึกว่าเข้ามาแล้ว
ปิดประตูเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขังตัวเอง พวกเราขังตัวเอง เราขังตัวเอง ตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดินต่อเมื่อเราเดินมันจะเดินต่อเมื่อเราเดินแต่ตอนเนี้ยเราขังตัวเราเอง เอาไงดี มันต้องมีอ๋อตัวเองเขามีอะไรจะบอกอุ๊ยมันเปลี่ยนท่า ตัวเองจ้องมันไว้มันคือตุ๊กตาที่ถ้าเราหันไปทางอื่นมันจะ ตัวเองฟังนะ
ฮะ
ที่เขามี First Aid ที่เขามี
ฮะ
First Aid
แล้ว
เองไม่มีไงเข้าใจยัง
แล้วทำไม
ก็คือถ้าเองเป็นอะไรเขาก็ชุบได้ไง
เออเองเองจ้องมันไว้แป๊บหนึ่งเองจ้องมันไว้แป๊บหนึ่ง
ได้ ได้ ไม่ได้ใช่ปะล่ะ ยกไม่ได้ใช่ปะล่ะ ยกไม่ได้ใช่ปะล่ะ ตัวเอง หรือเราจะพ่นใส่มันดี
เหรอ
พ่นไปแล้ว
พ่นพ่นไกล
ตัวเองเอางี้เอางี้ เขาจะเป็นคนนั้นเองในรอบนี้ เพราะฉะนั้นตัวเองกดเก็บ เก็บไว้ เก็บไว้ First Aid นะแมนปะแมนปะ ดูพี่ไว้เป็นตัวอย่างนะไอ้น้องนะ มา ผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเขาจะวิ่ง
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอขอขอสลับขอสลับ
อะไร โอเคเฮ้ย
สลับกับแฉลงแล้วกัน
ระหว่าง First Aid กับแฉลง อ๋อ เราไม่คิดจะสู้มันแล้วใช่ปะ
ถือไว้ในมือแล้ว
พร้อมนะ สาม เขาจะพ่นแล้วเขาวิ่งเลยนะ เอานะ เขาชนมาเลยนะ สามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง let's go
แล้ววิ่งไปไหนเดี๋ยวแล้วเขาจะไปชุบยังไงแล้วเขาจะไปชุบได้ยังไงทำไงดี
กูตาย
อืม
กูตาย
ตะกี้เองจ้องมันปะ
เออเดินชนหน้ามาเลยล่ะ
ถ้าเกิดเราหันหลังแล้วเราเดินไม่ไม่จ้องมันอะ
เอาจริงๆนะ คิดว่าไม่รอด แต่ลองดูเถอะ
โอ้โหมันอยู่ตรงประตูเลยอย่าหันมาไอ้เปรตอะดรีนาลีนกดใช้ยังไงนะ
เสียบแขนไปเลย กดเออนั่นแหละ เรียบร้อย ดูท่ามันเดินดิ ดูท่ามันเดินกลับดิ สิบหกนาที เหลือจะเชื่อ คุณผู้ชมผมย้ำอีกทีนะเกมนี้โคตรสนุกเลย จริง โคตรดีเลยอ่ะ โอ้เหลือจะเชื่อว่ะ เออเราจะชนะกี่โมง ครั้งนี้แกทำฉันผิดหวังจริงๆ <laughs> มันว่างั้นว่าตัวเอง แน่นอนว่าฉันก็มีความเมตตาพอที่จะให้อภัยแก ขอบคุณครับพี่ ถ้าหากว่าแกรับงานใหม่นี่ มันมันไม่มันให้เรารับงานใหม่ว่ะตัวเอง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน
อ้าว